Shop เนี่ยขายอยู่ประมาณ 300,000 300,000ไม่เกิน
อือฮึ
330,000ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
อืมอืมอืม
ย้อนไป 5 ปีนะครับแล้วก็ ขายกันอยู่ข้างนอกเนี่ยประมาณ 350,000 370,000
ใช่ใช่สูสีกันสูสีกัน
ซื้อออกมาปุ๊บกำไรเลย 3-4 หมื่นอย่างก็ช็อปแจกเงิน
อืม
แต่ปัจจุบันเนี่ยราคาสุดท้ายของปี 2022 เนี่ยอยู่ที่ 550,000
โรเล็กเนี่ย เขาประกอบจากคนสองคนก็คือฮันส์วิลดอฟ ฮันส์วิลดอฟกับพี่เขยเขาอัลเฟรดดาวิสปี
อือฮึ
1908เนี่ยได้ชื่อว่าโรเล็กมา
โรเล็ก
1910เนี่ยเขาได้รางวัลแรกก็คือ ไอ้รางวัลการเดินตรงเนี่ยจริงๆมันมีหลายรางวัลพี่ต้นแต่รางวัลที่เขาได้มันเป็นรางวัลที่เป็นกลางที่สุดนับว่าเป็นกลางที่สุดปี 1926เนี่ย โรเล็กเขา คิดค้นนาฬิกากันน้ำ ได้จริง เรือนแรกของโลกเดี๋ยวนี้มันมีในหน้าที่เรียกว่าหน้าพอลนิวแมนหน้าพอลนิวแมน
ใช่ใช่ใช่
แต่เรือนที่ประมูลล่าสุดเนี่ยมันเป็นพอลนิวแมนที่ พอลนิวแมนเป็นเจ้าของ
ใช่ โอเค
เป็นเรือนนั้นเลยเรือนของเจ้าของเขาเลย600กว่า
600 กว่าล้านเลยเหรอ
ใช่ใช่600กว่า
อยากให้นิวเล่าให้ฟังว่า โรเล็กเนี่ยถ้าพูดทุกรุ่นคงไม่ไหวเอารุ่นที่นิยม เอาปัจจุบันนิยมอะไรกันบ้าง
อืม
มีกี่รุ่น
อืม พี่ต้นว่าผมรู้เหรอ
เซียนโรเล็กไม่รู้แล้วใครจะรู้
ไม่ไม่ก็เอาที่เขาพูดกัน
เอาที่เขานิยมกัน
ใช่ใช่เอาที่เขานิยมกัน คืออย่างที่ผมเรียนรู้มาตั้งแต่ตอนแรกเลยอะ
อืม
เบอร์หนึ่งของโรเล็กอะมันคือเดโทนา
อ่ะสมฉายา King of Rolex
เดโทนา แล้วก็เป็นตัวที่สองที่ผมคิดนะก็คือซัมมารีน
Submarine
ซัมมารีเนอร์เนี่ย
อ่ะฮะ
อืม
นี่เรียงตามความชอบปะวะ
ไม่ไม่ไม่คนทั่วไปเขาก็เห็นแบบนี้คือเขาเห็นแบบนี้เหมือนกันเป็นเดโทนาเป็นซับมารีนแล้วก็ GMT
GMT
ใช่
อ่ะฮะ
เรื่องราคาเนี่ยเดโทนาจะแพงสุด
แพงกว่า
ยิ่งเดี๋ยวนี้มีวัสดุแบบ pink gold rose gold อะไรขึ้นมาก็ยิ่งแพงขึ้นไปอีกแล้วไอ้ Submarine กับ GMT เนี่ยจะสูสีกัน Submarine จะนิดนึง
อ่า
อืม
นิยมขี่
สูงกว่านิดนิดเดียวพอๆกันก็ได้แล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบโอเคผมคิดว่าสามรุ่นนี้
ใจร้าย สามรุ่นนี้โอเคที่เป็นที่นิยม
ใช่รุ่นอื่นจริงๆก็นิยมนะแต่ว่าถ้าพูดถึงบ่อยที่สุดอะก็จะเป็น Daytona Submarine GMT
ไอ้สามรุ่นนี้มันต่างกันยังไงนิว
อย่างเดโทนาเขาจะมี
คนจะได้เข้าใจง่าย
อย่างเดโทนาเขาจะมีวงหลายวง
ๆโอเค
ตัวเขาไม่ได้เคลมว่าเขาเป็น chronograph เขา
หรอ
ใช่ใช่ใช่เขา
มันแต่มันเป็น chronograph ไม่ใช่เหรอ
ใช่เขารวมระหว่างไอ้ chronograph กับไอ้ขอบ tachymeter เนี่ยเขามารวมกันแล้วเรียกว่า cosmograph
เออพี่สงสัยมานานแล้วพี่เห็นคำนี้บ่อยมาก cosmograph
ใช่ใช่เขาจะไม่ได้บอกว่าเขาจะไม่ได้
เขาไม่ได้เป็น chronograph
ใช่ ใช่
แล้ว
แต่
แล้วมันต่างกันยังไง
ใช่เขาเป็น chronograph นั่นแหละเพียงแต่ว่าเขาจะไม่ได้ชูจุดนี้เขาชูว่าเขารวมกันแล้วเขาเป็น
โอเค
cosmograph
cosmograph
ใช่ นี่คือ
ใช้จับเวลา
ใช้จับเวลาใช้จับเวลา
ปัจจุบันนี้เรายังใช้จับเวลากับเดโทน่าอยู่ไหม
ไม่เราใช้ iPhone
แต่ก็ยังเป็นที่นิยมนะ
ใช่ก็คือมันเป็น
สำห รับสามวง
เรื่องของการสะสม
ฟังก์ชัน อ่า
อืม
King of Rolex กับเดโทน่าอ่า
ส่วน Submarine Submarine เนี่ยจะสังเกตง่ายต่างกับ GMT ดูที่เข็มก่อนเข็ม Submarine มี3เข็ม
อือฮึ
เขาไม่ได้ สร้างมาเพื่อใช้นอกเหนือจาก
มีไหมอ๋อนี่ไง
การดำน้ำมี
Submarine No Date นี่ไงอันนี้อันนี้ก็ Submarine นี่ก็
นี่เอาอันนี้ก็ได้อันนี้อ่ะ
Submarine
อันนี้ยังไม่ได้แกะอันนี้
อันนี้ยังไม่ได้แกะเลย
อ่ะอันนี้อันนี้
อันนี้ Submarine
อ่ะ อันเนี้ยเขาจะมี3เข็ม
โอเค
แล้วก็เขาใช้ในการดำน้ำใช่ไหมพี่ต้นเพราะฉะนั้นในการลงน้ำอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวลองดูดิ
เขาจะได้ไม่หลงเวลาเขาจะหมุนได้ด้านเดียว หมุนขอบ
เพื่อจับเวลาแท้งออกซิเจนใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่จับอะไรก็ได้ที่อยู่ใต้น้
อ๋อใช้จับเวลาอะไรก็ได้ที่อยู่ใต้น้ำ
ำใช่ คือใช้อะไรก็ได้ใต้น้ำ ถ้าเมื่อก่อนมันอุปกรณ์ลงไปไม่ได้ก็มีนาฬิกาที่แบบกันน้ำลงได้แล้วก็แบบสะดวกอะไรเงี้ยก็ถือว่าใช้ได้จริง
อืม ใช้ได้จริงโอเค
อ่ะกับ GMT
GMT
GMT เป็นแบบนี้จะมีเข็ม GMT ก็คือเข็มสี
เพื่อ
เข็มสีสีเนี่ยมันเป็นเข็มแบ่งฟากเวลา เหมือนกับแบบมันสำหรับนักบินใช่ไหมเราบินไปข้ามประเทศที่เวลาเหลือกัน3 ชั่วโมงเงี้ย เราก็จะปรับเข็มมันนั้น
เหมือนบอกเวลาได้สองประเทศ
ใช่ใช่
อ่า
ถ้ารวมกับขอบที่เราหมุนขอบตั้งไว้อีก3 ชั่วโมงอ่ะมันอาจจะบอกเวลาได้3ประเทศซึ่งจะใช้ก็ต้องศึกษาวิธีให้ละเอียดสรุป iPhone
สรุปคือ iPhone
iPhone
แต่เราก็ยังชอบอยู่ดี
มันบอกใช่ใช่เราก็ชอบมันเป็นเสน่ห์
อ่ะอย่างนี้เดโทนาเนี่ยที่นิวบอกว่านิยมมากที่สุดเนี่ยส่วนหนึ่งมันเกิดจากเพราะมันประมูลชนะที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังปะ
คือมันก็แค่ส่วนเดียวแต่ว่าเหมือน ชื่อชั้นนาฬิกาอย่างแบรนด์อื่นก็มีตัวที่แบบหัวสุดของแบรนด์นั้น
อ่า
อันนี้ก็เป็นหัวสุดของแบรนด์นี้เดโทน่ามันเป็นหัวสุดของ
ของโรเล็กโอเค
โรเล็กใช่
แล้วตัวที่นิวแบบชอบที่สุดของเดโทนา
ชอบที่สุดของเดโทน่า ไม่มีปัญญานะใครจะไม่ชอบพอลนิวแมนพี่ต้นพอลนิวแมนไง
เดี๋ยวสิ
พอลนิวแมนไง
แสดงว่าตอนเนี้ยคนซื้อนาฬิกาแต่เรารู้กันอยู่แล้วในโลกนาฬิกาคือการเล่นนาฬิกาตอนนี้มันมีกำไร
อืม
มันมีกำไรจากเพราะว่ามันเป็นของสะสม
อืม
นะครับมูลค่าเพิ่ม ประกอบผลิตยากแล้วก็
อืม
เหมือนจะแบบ คือเวลาเรามองโลกนาฬิกาเราบอกว่ามันผลิตได้น้อยลงทุกวันแต่ในความเป็นจริง production มันมากขึ้นทุกปี แต่ความนิยมมันก็ demand มันมากขึ้นทุกปีทุกปีทุกปี
อืม
ต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่เล่นนาฬิกามา ถ้าใจรักนะพี่ว่านาฬิกาน่าจะมีกำไรเกือบทุกเรือน
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ถ้าเก็บแบบยาวมากๆอ่ะ
ถ้าใจรักนะชอบรุ่นนั้นนะ
เนี่ยอย่างแฟตโฟเนี่ยเป็นรุ่นที่ผมชอบแล้วก็ถนัด ผมซื้อตั้งแต่
กี่บาท
300,000
ปัจจุบันนะ
ประมาณ1.2 ล้าน
แฟตโฟเนี่ยนะกล่องใบไหม
ใช่ใช่ครบครบเนี่ย กล่องใบกล่องใบหมายถึงกล่องใบ
กล่องใบครบ กล่องใบครบ
ใช่ใช่สำหรับคนที่เข้ามาเล่นนาฬิกายุคหลังๆผมว่าราคากับแนวโน้มในการลงทุนนาฬิกาเนี่ย
อ่ะฮะ
ผมว่ามีคนอยากรู้เยอะแต่ส่วนเนี้ยผมไม่แม่นเลยพี่ต้นลองบอกหน่อย
เดี๋ยวพี่เล่าให้ฟัง
อ่ะมาจัดมา
ในมุมพี่นะใน 4-5 ปีพี่เล่าแค่ช่วง
อืม
4-5 ปีที่ผ่านมาแล้วกันเพราะว่าถ้าเล่าลงไปถึงปีลึกๆเลยเนี่ยมันดูยาก 4-5 ปีเนี้ยนิวสังเกตไหมว่าคนที่เล่นนาฬิกาเนี่ย มันเป็นการเล่นเพื่อการลงทุน
ใช่มันเป็นแบบนั้นซะเยอะ
โดยเฉพาะ ในเฉพาะตัวเลขในปี 2020-21 เนี่ยนะเป็นคนที่แบบเกินครึ่งหนึ่งอ่ะเข้ามาเล่นด้วยการลงทุน
อ๋อวัยรุ่นคริปโต
วัยรุ่นคริปโตมาเลยกับนาฬิกาและเหตุผลที่นาฬิกามันแพงเนี่ยส่วนหนึ่งก็เกิดจาก demand พวกเนี้ย
ใช่ต้องบอกว่าคนกลุ่มนี้จำเป็นสำหรับวงการนาฬิกานะพี่ต้นคิดเหมือนเดิมไหม
ใช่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 
มันแบบทำให้แบบมันไปได้อ่ะ
มันไปได้
อืม
ก็คือเมื่อเขาเดินเข้า shop ไปแล้วนิวรู้อยู่แล้วว่าทุกวันนี้ครับการเราเดินเข้าไปที่ shop เราซื้อไม่ได้นะ
ผมเดินเข้าไปผมยังซื้อไม่ได้เลย
เราอยากได้ Submariner สักหนึ่งเรือนเนี่ยเราซื้อไม่ได้
อืม
ดังนั้นเนี่ย มันต้องมาซื้อข้างนอกนั่นเป็นเหตุผลที่ส่วนหนึ่งที่ทำให้ราคานาฬิกามันขึ้นไปเรื่อยๆอย่าง
ใช่
Submarine เนี่ยตัวนี้ครับ no date หรือ date ก็ได้เนี่ยครับเมื่อก่อนเนี่ย shop เนี่ยขายอยู่ประมาณ 300,000 300,000 ไม่เกิน
อือฮึ
330,000 ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
อืมอืมอืม
ย้อนไป5ปีนะครับแล้วก็ ขายกันอยู่ข้างนอกเนี่ยประมาณ 350,000 370,000
ใช่ใช่สูสีกันสูสีกัน
ซื้อออกมาปุ๊บกำไรเลย 3-4 หมื่นอย่างก็ shop แจกเงิน
อืม
แต่ปัจจุบันเนี่ยราคาสุดท้ายของปี 2022 เนี่ยอยู่ที่ 550,000 ซึ่งแปลว่าเกือบเท่าตัวแล้วนะ
ซึ่งราคาป้ายไม่ได้ขยับขึ้นเท่าไหร่
นิดหน่อยแต่ว่าราคาในตลาด
ใช่แค่นิดเดียว
secondary เนี่ยขึ้นไปประมาณ 550,000 ละ ปัจจุบันนะครับ
อืม
ซึ่ง มันเกิดจากความนิยมนี่แหละที่ทำให้ไปถึงขนาดนั้นนะครับถามว่าคนเล่นนาฬิกาเนี่ยอย่างที่บอกนิวถ้าซื้อไป
อืมใช่ใช่
ชอบจริงรอได้ผมว่าทุกคนมีกำไร
เรื่องนี้จริง
ตัว Submarine เนี่ยป้าย 300,000 ประมาณ 350,000 ขายในตลาด
อือฮึ
secondary อยู่ 550,000 ตัว Submarine นะ
อืม
GMT ตัวที่นิยมเนี่ย Batman Pepsi Root Beer เนี่ย ป้ายอยู่ประมาณ 450,000 ถ้าจำไม่ผิด
อืมฮึ
ปัจจุบันน่าจะขายอยู่ที่ 600,000 ขึ้นไป
อืมกว่าใช่ใช่ใช่กว่า
กว่าไหม 6-7 แสน ถ้า root beer นี่ 700,000 กว่า
อืม มือสองก็มีหกกลางกลางปลายปลายๆว่ากันไปแล้วแต่ปี
ครับปี
แล้วแต่ปี
นี่เราไม่นับนาฬิกาที่ discon นะครับ เดี๋ยวมันจะมีแบบคลิปหนึ่งที่เรามาพูดถึงเรื่องนาฬิกาที่มัน discon ไปแล้ว แล้วราคามันแบบกระชากไปแบบเวอร์วังอลังการ
โอเค
เพราะมันไม่ผลิตแล้ว
ใช่
แต่อันนี้เอาตัวที่อยู่ใน shop เห็น
ยังพอมีให้เห็นอยู่มีจำนวน
ยังมีให้เห็นแล้วก็ซื้อในตลาดเดโทน่านี่ สุดติ่ง สุดติ่งสุดติ่งจริง ๆ เพราะว่าออก shop ประมาณ เท่าไหร่
จำราคาไม่ได้แต่ว่าหลักแสนอยู่แล้วมันเป็นหลักแสน
ไม่เกิน 500,000อ่ะพี่ว่าหรือ550,000
จำไม่ได้เดี๋ยวเราเปิดแปะเดี๋ยวเราแปะให้
ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยเดี๋ยวเปิดปุ๊บเจอเลยเดี๋ยวเราแปะราคา
เดี๋ยวเราแปะให้
ใน shop ให้ดู แต่ราคา resale ในตลาดsecondary เนี่ย มันเคยขึ้นไปถึงเกือบ2 ล้าน
อืม
1.9 ล้านปลายๆจาก4-5 แสนนะ ขึ้นไป2 ล้าน โอ้โห ราคาแบบคุ้มค่าการลงทุนจริง
แต่ว่าเพราะมันได้ยากไงพี่ต้น
ๆมันได้ยากใช่ครับ
อืมมันได้ยาก
แล้วราคามาถึงขนาดนี้มันต้องยอมรับว่าสมัยนี้เนี่ย เด็กอายุ 20 กว่าๆก็เริ่มอยากมีนาฬิกาที่เป็น
อืม
luxury ใส่ละ เดโทนา King of Rolex เนี่ยก็นิยมสุดอะแม่งไปถึง
อืม
steel นะครับที่ผมพูดเนี่ย
สติลสติล
ไม่นับ rose gold นะ rose gold นี่ 3 ล้าน
สติล อืม
ดังนั้นเนี่ยการลงทุนกับนาฬิกาเนี่ยหลาย ๆ เรือนเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ คนในยุคนี้แล้วกัน นอกจากหุ้นคริปโตทองแล้วก็เนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่เขาอยากมีในครอบครอง
อืมผมได้ยินเขาพูดกันว่าแบบมันเป็นสินค้าที่สู้เงินเฟ้อได้แล้วมันมีไม่กี่ชนิด
แน่นอน
อืมผมก็คิดถูก
มันจะมีของสักกี่อย่างอะนิวที่เราซื้อปุ๊บแล้วเรากำไรอะ
ใช่
อย่างรถยนต์เงี้ย ส่วนใหญ่แล้วกันขาดทุนส่วนใหญ่ขาดทุน
ส่วนใหญ่ขาดทุน
รถยนต์เนี่ยซื้อปุ๊บล้อหมุนออกจากโชว์รูมปั๊บขาดทุนปุ๊บเลยทันที
หลายแสนแล้ว
แต่นาฬิกาเนี่ยซื้อแล้ว ก็ยังมีกำไร
อืม
นะครับ นิวมีคำแนะนำสำหรับคนที่เข้านาฬิกาใหม่ไหมควรเลือกนาฬิกายังไง
คือผมแนะนำแบบนี้ เลือกรุ่นที่ชอบ รุ่นที่ชอบ ในตัวที่นิยมอะนะครับอย่าไปแบบ ชอบตัวแปลกมากๆตัวแบบ ตัวติดดอยอะ
อ่า
อย่างนั้นอะคือชอบได้แต่ว่า
เข้าใจ
ถ้าสมมุติว่าซื้อ แล้วมัน fail เลยอะ มันจะไม่ค่อย ไม่ค่อยอยากเล่นนาฬิกา
ถูก
แต่ถ้าซื้อแล้วเอ้ยราคามันไม่ตกลงนิดหน่อยปีหน้ากลับมาขึ้นมันจะรู้สึกดีในการถือผมเลยแนะนำแบบรุ่นยอดนิยมหน่อย
โอเค
ก็ในการเริ่มต้น
ในตลาดนิยมสุดก็คงเป็นเดโทนา แต่จำนวนที่มากที่สุดสำหรับโรเล็กสำหรับพี่นะที่พี่เห็นในตลาดน่าจะเป็นซับมารีนซื้อง่ายกับคล่องสุดละเพราะว่าราคาเนี่ยไม่ต่างจากป้ายเท่าไหร่นักถ้าเทียบกับตัวอื่น
อืม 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 เทียบกับตัวอื่น
ก็เลยรู้สึกว่าปลอดภัย ปลอดภัยในที่นี้หมายถึงว่าเราซื้อแล้วไม่ติดดอย
อืม
นะครับแล้วก็ มีตัวไหนแนะนำเป็นพิเศษไหมสำหรับ Rolex เอาตลาดธรรมดาทั่วไป
เอาความลับเลยนะ
อ่า
ที่รู้สึกว่าหลังจากผมดูจากหลายๆที่อะนะ ผมมองว่าอาจจะผิดจากคนอื่นนะ
อ่าอ่า
มองว่าเป๊ปซี่พี่ต้น
ทำไมวะ
ทำไมใช่ไหม
เออ
มันง่ายๆเลย <coughs> มันเป็นตัวเดียวที่ราคาถูกกว่าเมืองนอก
สำหรับพี่อ่ะถ้าเทียบในตลาดไทยนะเป๊ปซี่เป็นตัวหนึ่งในตัวที่ราคาแข็งของ Rolex ราคาแข็ง
อืม
ราคาแข็งเลยแล้วก็ถ้าสังเกตดีๆในตลาดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นช่วง peak ก็คือขาขึ้นหรือช่วง low เนี่ยขาลงเราไม่ค่อยเจอนะ
อืม
เราไม่ค่อยเจอแล้วเราเจอมันช่วงไหนวะ
เหมือนมันมาเป็นเรื่อยๆมันไม่ได้มาแบบ
เออมันมาเป็นระยะ แล้วมันก็หายไป
เยอะๆแบบปุ้ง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 มีมาตลอดอย่างเงี้ยไม่ใช่มันมาถ้ามีคนซื้อมันจะหายไปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันจะกลับมานิดๆหน่อยๆมันจะเป็นแบบนั้น
อ่านี่ก็เป็นตัวที่พี่ชอบเหมือนกัน
อืม นิวว่าน่าสนใจถ้า คิดจะซื้อเป๊ปซี่คิดว่ามันค่อนข้างปลอดภัยถึงมันจะขึ้นมาเยอะแล้วก็เถอะแต่เทียบกับตัวอื่นอ่ะมันยังขึ้นไม่เยอะมาก
เดี๋ยว
แล้วก็ยัง
เดี๋ยวพี่ไปหามานะไปหามาขาย
ถูกกว่า search เลยเรา search เลย search เลย
มีไหม
คนละครึ่งไหม
เดี๋ยวเรารีบไปหามาขายเลยเผื่อว่าราคามันจะขึ้น
อ่าโอเคหรือว่าเป๊ปซี่สำหรับนิว
อย่างนั้นพี่สรุปอย่างนี้นะสำหรับคนที่เข้าตลาดนาฬิกาใหม่นาฬิกาเรือนแรกๆเลย
อือหือ
สำหรับ Rolex คือแบรนด์ที่ซื้อง่ายขายคล่องที่สุด
อืม
แนะนำให้เข้าแบรนด์นี้ก่อนสำหรับถ้าเทียบกับปาเต็ก
อืม
AP ซึ่งมันอาจจะแบบยากขึ้นไปหน่อย
เดี๋ยวก่อน
Rolex ก่อน
รายการเราไม่ได้แนะนำให้ซื้อนะ
เราไม่แนะนำให้ซื้อ
ไม่แนะนำให้ซื้อเพียงแต่ว่าถ้าแนะนำว่าคุณจะซื้อรุ่นไหน
อยากเข้า
ใช่อยากแนะนำแนวทางว่าอันเนี้ยดูค่อนข้างปลอดภัย
เข้า Rolex ก่อน
ใช่ใช่
แล้วก็ เลือกตัวที่ชอบใช่ไหมครับเลือกตัวที่ชอบแล้วก็ใส่ให้มีความสุขถูกไหม
ใช่ ใช่เรื่องตัวที่ชอบมันเป็นแบบนี้มันดีตรงที่ ต่อให้ขึ้นหรือลงอ่ะเรายังได้ใส่เพราะเราชอบมันเราอยากใส่มันแต่ถ้าเราเลือกตัวที่ไม่ชอบมาเก็งกำไรอย่างเดียวอ่ะ คือไม่ชอบแล้วก็ไม่กล้าใส่กลัวเป็นรอยราคาตกคือมันมีเรื่องให้คิดเยอะมาก
มันไม่นิ่งนะ นิวพี่มีประสบการณ์นะเพราะว่ามีหลายๆคนเนี่ย user โทรมาปรึกษาพี่เรื่องนาฬิกาเรือนแรก แล้วเขา เหมือนแบบซื้อเรือนไหนดีอะ
อืม
แล้วเขาดันไปเลือก สิ่งที่คนอื่นแนะนำมาพี่ก็แนะนำเหมือนนิวนี่แหละว่าให้เลือกตัวที่ชอบแต่เขาดันไปเลือกตัวที่เขาคิดว่ามีกำไรมากที่สุด
อืม อืม
แล้วพอราคามันลง
ใช่
ใจแม่งไม่นิ่งเลยอยากขายทุกวันโทรมา ให้เราช่วยซื้อบ้างหรือว่าให้เราแนะนำราคาที่ขายออกบ้างซึ่งจริงๆไม่ดีเลย
คือถ้าซื้อแนวเนี้ยมันเหมือนพวก เก็งกำไรแบบซื้อหุ้นซื้อคริปโตซื้ออะไรจริงๆไปซื้ออย่างอื่นมันอาจจะได้ง่ายกว่าอย่างนาฬิกาควรจะแบบกำไรจากการใส่ด้วย
อ่า ถูก
แล้วถ้ามันขึ้นน่ะ เป็นราคาที่ขายต่อได้ก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้ ผมว่ามันกำไรจากการใส่ก่อน
อ่าถูกถูกถูก
มากกว่าแล้วถ้าใส่ยาวๆไปอ่ะเชื่อว่ามันกำไรอยู่แล้วเพราะโดยช็อปเองเขาก็ปรับขึ้นทุกปีอยู่แล้ว
ถูก
มันไม่น่าจะขาดทุนในระยะยาวนะครับ
ซึ่งตรงนี้เราก็ แนะนำอย่างนี้แล้วกันเนาะสำหรับคนที่เล่นนาฬิกาเลือกตัวที่ชอบนะครับเราก็ลองใส่ลองทาบถูกใจแล้วก็ซื้อในราคาที่เหมาะสมจะได้ไม่ต้องเป็นกังวลแล้วก็จะได้มีความสุขกับนาฬิกา
อืม อืม ใช
เพราะนั่นคือจุดแข็งของนาฬิกาเลยนะ
่ ใช่
ถ้าเทียบกับอย่างอื่นทองคำหรือหุ้นหุ้นคุณเอามาใส่โชว์ไม่ได้
ใช่
<laughs> ทองเป็นก้อนคุณก็แบกไม่ไหว
ที่ดินอย่างเงี้ยเอาโฉนดมาแขวนคอ
ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนาฬิกามันเป็นสินทรัพย์อย่างหนึ่งที่คุณแบบใส่แล้วมีความสุข
ใช่มันกำไรใช้จริง
กำไรใช้อ่ะดังนั้นเนี่ยให้เน้นเรื่องนี้เป็นหลักงั้นคลิปนี้เราก็
ๆอืมจบ
จบแต่เพียงเท่านี้
พอ โอเคหวังว่าทุกคนก็แบบ
<laughs> ก็ขออนุญาต นะขออนุญาตลาทุกคนนะครับ
จะได้ อืมโอเคครับหวังว่าทุกคนจะได้ความรู้จากพวกเราไปว่านิดๆหน่อยๆก็ยังดีขอให้ทุกคนสนุกกับการเล่นนาฬิกาครับ
ครับ